สวัสดีครับผม พบพ้อกันนะครับ กับอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยเนาะ มื้อนี้กินข้าวแลงครับพี่น้อง ต้มปลาขาวครับ ต้มปลาขาวใส่ยอดผักติ้วครับ นี่ ต้มปลาขาวใส่ยอดผักติ้ว แล้วก็ข่าอ่อนครับ พี่น้อง กับตำแจ่วครับ ตำแจ่วพริกดิบครับนี่ ตำแจ่วพริกดิบ มาครับผม ข้าวแลงนำกันครับ แซ่บๆ มื้อนี้ สดฮ้อนๆ ต้มปลาขาวใส่ยอดผักติ้วครับ แบบบ้านๆ พี่น้อง ปิดท้ายรายการก็สิแม่นนั่นครับ <laughs> บ่ได้ปาดใส่จานเลยพี่น้อง เอาเป็นเปียงมาเลยครับพุ้น แตงโมแดงๆ หวานๆ ครับ เอา มาครับ ข้าวผู้เดียวพี่น้อง แม่บ้านก็เอาหลานเปลี่ยนกันกินครับ ผู้หนึ่งกิน ผู้หนึ่งแปวหลาน เปลี่ยนกัน ข้าวแลงต้มปลาขาวใส่ยอดผักติ้วใส่ข่าอ่อนนะครับ จ้ำแจ่วนี่ก่อนพี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ ก่อนครับ โอ้ ลองคอปัดๆ ครับ อยู่ผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าครับ <laughs> มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ ในแลงนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ